เดี๋ยวทีมงานเครื่องเสียงปิดก่อนนะครับทีมงานเครื่องเสียงปิดก่อนนะ ขอบคุณครับบอกบอกทีมงานเครื่องเสียงปิดเครื่องเสียงนะฮะ เอ่อบอกบอกทีมงานขอบคุณนะครับพิธีกร คอจะได้ไม่แตกนะฮะ ตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวก็นะฮะจะเข้าสู่บ้านเจ้าสาวแต่ว่าอย่างที่บอกฮะความรักย่อมมีอุปสรรคเราจะเจอนะฮะหลายด่านเลยนะเดี๋ยวให้ผู้หมวดนะครับได้พาคุณพ่อคุณแม่นะครับได้เดินนะครับเพื่อให้คุณแม่เนี่ยอาจจะต้องเจรจานะครับว่า ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมอยากไปรับตัวเจ้าสาวจะแย่แล้วเชิญครับ ทีมงานเดี๋ยวดูเอาหาผ้ามาซับเหงื่อเจ้าบ่าวหน่อยนะเจ้าเบื่อเหงื่อตกนะเดี๋ยวถ่ายภาพแล้วน่าจะแววนะฮะอ่า ทีมงานทีมงาน take take หน้าเจ้าบ่าวหน่อยฮะ
ไปเลย
ซับหน้าเจ้าบ่าวหน่อยนะครับ ความรักนะฮะ มีเต็มเปี่ยมเราทราบอยู่แล้วนะครับวันนี้ผู้หมวดเตรียมความรักมา แต่อุปสรรคเนี่ยเป็นบททดสอบนะฮะชีวิตนายทหารหนุ่มนะฮะ จะพาคุณครูไปอยู่ด้วยต้องคุยนานหน่อยคุยนานหน่อยนะฮะ ได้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  ทำไมนะครับไม่เลย อ่ะอันนี้อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
มาทำไมคะ มาทำไมคะ
อ่า อ่ามาตามหาว่าที่เจ้าสาวครับ
รักเมียไหมคะ
รักครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
รักครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
รักครับ
โอเคค่ะ ผ่านได้
<laughs>